เฮ้หวัดดีครับทุกคน วันนี้ ผมไปค้น ไปเจออ่า แผงโซล่าเซลล์มานะครับ คือผมเอามาวัดแล้วมันก็ใช้ได้ครับ อ่า มาดูนี่มันก็คือ ไฟ มันผลิตออกมาได้ เจ็ดโวลต์นะครับ แล้วผมก็ มีไอ้เจ้าไฟตัวนี้เป็นไฟ led ห้า สามจุดเจ็ดโวลต์นะครับ มันใช้อ่า ชาร์จไฟอ่า ยู เอส บี เนี่ยนะครับ ห้าโวลต์ พวกปลั๊กชาร์จโทรศัพท์เนี่ยนะครับ แต่ผมจะเอา มาเป็น ชาร์จในตัวด้วยพลังงานแสงอาทิตย์นะครับ คือจะใช้ตัวนี้ เป็นตัวชาร์จมันนะครับ อ่าผมจะมา พามาดูวิธีการทำกันนะครับ อันนี้ ก็รู้ๆอยู่ครับไอ้ตัวนี้ก็คือ มีแดงกับขาวก็คือแดงก็เป็นไฟบวกนะครับ ขาวก็ไฟลบ แค่นั้นครับ ก็ตัวนี้อ่าเดี๋ยวมาดูครับจะมีแผงวงจรในนี้นะครับ อันนี้ผมก็ทำใช้นาทีนี้ ก็เลย มาทำเป็นคลิปซะหน่อยดีกว่า อ่าแบ่งปันความรู้นะครับ อ่าครับมันจะมีไอ้ตัวนี้แบตเป็นตัวเก็บไฟนะครับถ้าใครอยาก ให้มัน อ่าเก็บไฟเยอะก็เอาหาแบตตัวดีๆนะครับที่มันเก็บได้หลาย พันอ่าเมกะแอมป์นะครับ จะดีมากครับเป็นแบตลิเธียม เดี๋ยวผมจะต้องการแกะตัวนี้ก่อนนะครับ อ่าแกะมาแล้วครับจะเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ ให้เรา มาดู เนี่ยครับจะมี คำว่า B ลบกับ B บวกก็คือแบตนะครับ อ่าอันนี้ แต่ถ้า L ลบ L บวกก็คือ led ก็คือไฟนะครับ ส่วนอ่าไฟชาร์จมันเนี่ย ผมจะมาใช้ตัวนี้ครับมันจะมีอ่า อยู่ตรงข้ามกับ ตัวชาร์จมันนี่ครับปลั๊กชาร์จเนี่ย ตูมจะมี S ลบกับ S บวกนะครับบวกก็เป็นสายแดงนะครับ ลบก็เป็นสาย อ่าสีดำนะครับเป็น S ลบเนี่ยครับ เสร็จแล้วทำไมต้องมาใส่อย่างนี้ด้วยครับเพราะว่าในระบบมันเนี่ยจะมีตัว ไอ้แผงมันเนี่ยจะมีตัวอ่า ตัดไฟอัตโนมัติมันนะครับถ้าไฟเต็มก็คือจะตัด มันก็ จะไม่อ่านำไฟเข้ามาในนี้นะครับเพราะว่า ถ้ามันเต็มแล้วปล่อยให้เข้ามาตลอดทั้งวันเนี่ยแบตบวมหรือ ไหม้ได้นะครับเพราะว่า ตัวนี้จะมี แผงวงจรตัวนี้มีอ่าวงจรตัดระบบไฟมันนะครับ ก็ให้เรา จำเลยครับสายบวก สายสีแดงก็มาใส่ตัว S บวกนะครับ อ่าลบก็คือสายดำ อ่าเสร็จแล้ว ผมก็จะทำการอ่า มาเชื่อมใส่กับ แผงโซล่าเซลล์นะครับ ก็จะเป็น สายแดง กับ สายดำสายขาวสายแดง อ่าอันนี้เป็นสายขาวของโซล่าเซลล์นี่ก็หมายความว่าเป็นสายลบนะครับ แต่ถ้าเป็นสายแดงเป็นสายบวก ให้บัดกรีใส่เลยนะครับ จ้ำกัน แล้วเราก็ไปตากแดด เรียกว่าไปในที่แสงสว่างจะมีไฟชาร์จขึ้นเดี๋ยวผมจะ บัดกรีให้ดูแล้วเดี๋ยวไปทดลองกันนะครับ อ่าหลังจากที่บัดกรีเสร็จเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวจะ ประกอบใส่ที่สักแป๊บหนึ่งก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวจะเอาไป ที่แสงสว่างให้ดูนะครับ อ่ามาครับประกอบเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเรามาดูเลยนะครับว่า ชาร์จหรือเปล่านะครับ อ่า
มาเป็นตัวมัมใส่ปลาใส่ปลาในปลาครับพี่น้องครับ
นี่ครับ แล้วก็นี่
เอายกมือดาบกวักมือเรียกกันได้ด้านหน้า
อ่านี่ครับ มันจะชาร์จอัตโนมัติเลยนะครับ ถ้ามันเต็มมันก็จะค้างไฟค้างครับนี่ชาร์จ อ่าอันนี้ครับ เดี๋ยวลองผมลองคว่ำดูมันจะชาร์จไหม ไม่ชาร์จนะครับ โอเคครับถือว่าเป็นการอ่า ประยุกต์พลังงานแสงอาทิตย์มาใช้กับหลอดไฟนะครับ ยิ่งถ้าเรามีอ่าแบตเตอรี่แบตลิเธียมเนี่ยเยอะๆหรือว่าเก็บไฟได้เยอะเนี่ย เราสามารถทำแทน ไฟที่ใช้ในบ้านได้นะครับเราจะประหยัด เงินค่าไฟได้อีกเยอะนะครับ ถ้าเราทำเป็นแผงชุดของมันเนี่ย ถ้ามีนี้สัก ห้าแผงหรือหกแผงนะครับเยอะๆ แล้วก็มีแบตลิเธียมแบตเตอรี่ สามจุดเจ็ด โวลต์เนี่ย สักโหลหนึ่งครับ มาทำอะไรเป็นแผง แล้วก็เอานี้ รับกับแสงอาทิตย์ แล้วก็ ให้มันชาร์จเข้ามาเก็บไว้ที่แบต กลางคืนเราใช้ ทั้งคืนผมว่าก็ไม่หมดนะครับเพราะว่า ไฟนี่มันก็ประหยัด เหมือนกันนะครับ และยิ่งได้แบตดีเก็บไฟได้เยอะนี่ยิ่งอยู่ได้ทนนานครับ มันจะช่วยให้เราอ่า ประหยัดค่าไฟไปได้ครับ อันนี้ผมจะเปิดให้ดูครับมันก็เปิดได้สาม step นะครับ อ่าอันนี้เป็น ไฟสาม step เมื่อเราใช้หมด พอมีแสงอาทิตย์มันก็ชาร์จในตัวของมันนะครับ เราไม่ต้องมาเสียบชาร์จกับไฟบ้านนะครับ ให้ ให้เปลืองอ่าค่าไฟนะครับ